สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาคีนี ฤทธิเดช นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ ชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าผู้รับการตรวจชื่ออะไรคะ
ชื่อพันวชาสิงหาค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาทำการตรวจประเมินร่างกายนะคะ เพื่อตรวจหาความผิดปกติของร่างกายค่ะ ค่ะ ขออนุญาตวัดไข้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะขออนุญาตตรวจวัดชีพจรนะคะ ต่อไปนะคะ จะขออนุญาตวัดความดันนะคะ ค่ะ ขออนุญาตนำประหลอดออกนะคะ ค่ะสำหรับการตรวจลักษณะทั่วไปของคนไข้นะคะ เป็นเพศหญิง น้ำหนักส่วนสูงนะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ สีหน้าท่าทางนะคะ อารมณ์ดีค่ะ มีการแต่งกายนะคะที่สะอาดเรียบร้อยค่ะ พูดจารู้เรื่องนะคะสำหรับอุณหภูมินะคะ อยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่ องศาเซลเซียสนะคะ ความดันโลหิตนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดค่ะ และอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ เจ็ดสิบหก ครั้งต่อนาทีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจนะคะ สีผิวค่ะสำหรับสีผิวนะคะ มีผิวขาวเหลืองนะคะ ไม่ไม่มีผื่น ไม่มีรอยช้ำ ไม่มีรอยจ้ำนะคะ ไม่มีรอยช้ำของโรค และ อุณหภูมินะคะคลำได้ปกติดีค่ะสำหรับความตึงตัวของผิวนะคะ ค่ะสำหรับความตึงตัวของผิวนะคะ เมื่อดึงแล้วนะคะ มีการตึงตัวได้ปกติดีค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจเล็บนะคะ เล็บสั้นนะคะ มีความสะอาดดีค่ะ ไม่มีรอยโรคค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจศีรษะค่ะ จากการดูนะคะ คุณพันวชานะคะ มีลักษณะศีรษะที่สมมาตรไม่เอียงนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการคลำค่ะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะสำหรับลักษณะผมนะคะ มีการกระจายตัวของผมนะคะ ที่ค่อนข้างหนาแน่นค่ะ มีผมสีดำยาวนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคลำค่ะ มีบริเวณไหนเจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะสำหรับการตรวจนะคะ พบว่าคลำแล้วนะคะ ไม่มีก้อนค่ะ และไม่มีจุดที่กดเจ็บนะคะ ขออนุญาตมัดผมคืนให้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจใบหน้านะคะ จากการดูนะคะ ใบหน้าของคุณพันวชานะคะ สมมาตรกันนะคะ ไม่เอียงไม่บวมนะคะ ขออนุญาตจับใบหน้านะคะ ค่ะคลำแล้วไม่พบก้อนนะคะ ต่อมานะคะ เราจะเคาะบริเวณ frontal sinus นะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
ต่อมาจะเคาะบริเวณ maxillary นะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะสำหรับการตรวจนะคะ ไม่มีก้อนไม่มีการคลำแล้วพบจุดเจ็บนะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นการตรวจการแสดงสีหน้าของคุณพันวชานะคะ ขอให้คุณพันวชานะคะ เลิกคิ้วค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจดวงตานะคะ จากการดูนะคะ ดวงตาของคุณพันวชานะคะ สมมาตรกันค่ะ ไม่มีข้างไหนข้างหนึ่งนะคะ เอียงไปทางไหนค่ะ ต่อมานะคะ จะขออนุญาตตรวจขนตาค่ะ สำหรับขนตานะคะ งอนปกติค่ะ ไม่มีข้างไหนข้างหนึ่งนะคะ คดเข้าไปข้างในค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจตาขาวนะคะ จากการดูนะคะ พบว่าตาขาวของคุณพันวชานะคะ มีสีขาวปกตินะคะ ไม่ขุ่นไม่เหลืองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจเยื่อบุตานะคะ ขออนุญาตนะคะ สำหรับเยื่อบุตาของคุณพันวชานะคะ มีสีชมพูนะคะ ไม่พบตุ่มไม่มีรอยโรคค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจกระจกตาค่ะ ขออนุญาตใช้อุปกรณ์นะคะ สำหรับกระจกตาของคุณพันวชานะคะ มีลักษณะใสเป็นปกติดีค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจลานสายตานะคะ โดยดิฉันนะคะจะให้คุณพันวชานะคะนำมือปิดตานะคะ ด้านตรงข้ามกับที่ต้องการตรวจค่ะ ค่ะ โดยดิฉันนะคะก็จะ นำมือนะคะ ปิดตาข้างเดียวกับคุณพันวชาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณพันวชามองตามนิ้วของดิฉันนะคะ หากหากเห็นแล้วนะคะ ให้พูดว่าเห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วค่ะ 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 เห็นแล้วค่ะ
ค่ะ สลับอีกข้างหนึ่งนะคะ
เห็นแล้วค่ะ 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 เห็นแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับลานสายตาของคุณพันวชานะคะ ถือว่าเป็นปกติดีค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจกล้ามเนื้อตานะคะ โดยจะให้คุณพันวชาปิดตาเช่นเดิมนะคะ และมองตามนิ้วของดิฉันค่ะ ค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ค่ะสำหรับการทำงานของกล้ามเนื้อตาของคุณพันวชานะคะ ปกติดีค่ะ
ค่ะต่อมานะคะ
จะเป็นการตรวจ Eye Convergence นะคะ โดยจะให้คุณพันวชานะคะ มองตามนิ้วมือของดิฉันค่ะ ค่ะสำหรับ Eye Convergence ของคุณพันวชานะคะ ปกติดีค่ะ โดยตาดำทั้งสองข้างนะคะ เคลื่อนหากันได้อย่างปกติไม่มีข้างใดข้างหนึ่งนะคะ เขไปทางไหนทางหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจรูม่านตาค่ะ ขออนุญาตใช้อุปกรณ์นะคะ ค่ะสำหรับรูม่านตาของคุณพันวชานะคะ ปกติดีค่ะ เนื่องจากมีการตอบสนองต่อแสงนะคะ ได้ทั้งสองข้างค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจหูนะคะ โดยจากการดูนะคะ พบว่าหูของคุณพันวชานะคะ อยู่ในระนาบเดียวกับตานะคะ ถือว่าปกติดีค่ะสำหรับการตรวจภายในนะคะ จะขออนุญาตใช้อุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับภายในของคุณพันวชานะคะ พบว่าเยื่อแก้วหูนะคะ มีสีชมพูปกตินะคะ ไม่บวม ไม่มีรอยจ้ำโรค ไม่มีรอยช้ำของโรคนะคะ และไม่มีสารคัดหลั่งภายในหูค่ะ ถือว่าปกติดีค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการคลำค่ะ เพื่อสำรวจนะคะ ว่าคุณพันวชานะคะ มีอาการเจ็บที่บริเวณหูหรือเปล่าค่ะ ขออนุญาตนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะสำหรับการกดเจ็บนะคะ พบว่าไม่มีการกดแล้วเกิดอาการเจ็บค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการทดสอบการได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
ค่ะสำหรับการได้ยินถือว่าปกตินะคะ เพราะว่าคุณพันวชานะคะ มีการได้ยินในระยะที่ปกติดีค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจปากและช่องปากค่ะสำหรับปากนะคะ ภายนอกนะคะ พบว่ามีลักษณะนะคะ สมมาตรกันสีแดงไม่คล้ำไม่มีรอยโรคค่ะสำหรับการตรวจภายในปากนะคะ เราจะขออนุญาตใช้อุปกรณ์นะคะ เปล่งเสียง อา ค่ะ
อ่า
ห่อลิ้นค่ะ ยีฟันค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับการตรวจนะคะ พบว่าลำคอนะคะ มีสีชมพูปกติดีค่ะ ไม่บวมไม่อักเสบนะคะ ไม่มีรอยโรคไม่มีรอยแผลค่ะสำหรับกระพุ้งแก้มนะคะ ไม่มีรอยโรคเช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีตุ่มขึ้นนะคะ ลักษณะสีปกติดีค่ะสำหรับเหงือกนะคะ มีการคุมฟันที่พอดีไม่มากเกินไป ถือว่าปกติค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจคอค่ะ โดยเรานะคะจะใช้นิ้วชี้และนิ้วนางนะคะ วางบริเวณแมนูเบียมค่ะ และนิ้วกลางนะคะ อยู่บริเวณ suprasternal ค่ะ ค่ะ ถือว่าหลอดลมนะคะอยู่ในตำแหน่งที่ปกติดีค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจไทรอยด์ค่ะ โดยเรานะคะจะใช้มือคลำนะคะ และให้ผู้ป่วยนะคะกลืนน้ำลายค่ะ ค่ะ ต่อมไทรอยด์นะคะ มีการเคลื่อนที่ได้ปกติดีค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจต่อมไทรอยด์ทางด้านข้างซ้ายและข้างขวาค่ะ
ต่อมานะคะ
โดยเรานะคะจะนำมือนะคะ วางไว้บริเวณด้านที่จะตรวจและนำอีกมือหนึ่งนะคะ ดันนะคะ คอให้ไปบริเวณด้านที่เราจะตรวจค่ะ หลังจากนั้นนะคะใช้สามนิ้วคลำค่ะ ค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ค่ะ ถือว่าต่อมไทรอยด์ทั้งสองข้างนะคะ ปกติดีค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจนะคะ ต่อมไทรอยด์จากทางด้านหลังค่ะ โดยเรานะคะจะทำเช่นเดียวกับทางด้านหน้าค่ะ แต่เรานะคะมาอยู่ทางด้านหลังของผู้ผู้รับบริการค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจต่อมน้ำเหลืองสิบจุดค่ะ
หนึ่งนะคะ Preauricular สอง Posterior auricular สาม Parotid สี่ Occipital ห้า Tonsillar หก Submandibular เจ็ด Submental แปด Posterior clavicle เก้า Superficial clavicle สิบ Supraclavicle